กันสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขสุขสขคนมานี่บาบุญกับซิเวะมาซื้อบังขลามเนาะพี่น้องเนาะก็คือบาบุญผ่านมาทางหลักสามิ้นหานอกก็เห็นเป็นขายบังขลามเนาะความเป็นขึ้ยากเนาะกับซื้อบังขลามาาแล้วต่างๆอย่างพี่น้องเนาะทางบ้านนะเนาะโอเคแล้วพี่น้องเนาะบาบุญเลยขลามไปซื็นรถไล่แล้ว ขายยังน่นอนอี่โอ้ขายที่บ้านคลามอีกเดียวนี่บอขายที่บ้านคลามอีกเดียวนี่อ๋อขายบ้างไนนมนานี่งเมัน่งเก้าพันสองามชิบไ,ไา่า <c oughs> เอาผาพี่ตางงแน่เ <c oughs> บิ้งแน่น่ะนะต <c oughs> โควิดออันติดโควิด โอ้โควินไปแล้วมาอยู่นะเมืองรู้อย่างนี้เหนหน้าไม่ฆ่าเลยนะเออเนาะไม่ฆ่าไม่ฆ่าขายจะไอ้ว่างคลามมันจะไม่เห็นหน้าได้เพื่ออันไปพ่ออยู่ตลาดตะลิ้วเห็นหน้าจะได้จำได้นะมาไม่ฆ่าขายว่างคลามไม่ฆ่าเอาป่าพิษป่าเนาะ เออไม่ค่านี่ขายหน่คุณมือวเอาไปใช่ไหมราคาฮะเอาบ้านยู่บ้านทอทุกทอว่าไป้ากเนะเออบ้านในบ้านบ้านบ้านยูนะบ้านเกินฮะอยู่บ้านเพกาโอ้คืออยู่ไกลเนี่ยแม่มา่อดทตั้งพอทั้งแม่บ่อยู่บ้านเย พ่อยู่บ้านเพกาแม่อยู่บ้านสก้องฮะแม่อยู่บ้านชก้องแม่อยู่บ้านสงวางอ๋อเฮ็ดเด็ดเฮ็ดเลยไรมาขายอยู่บ้านขลามไก่ใช่ไะมาขายอยู่บ้นอ๋อนาอยู่พี่อ๋อบ้านกับนาอยู่คนละพงกันมาขายไก่ดีเนาะเห็ดนาแซงว่าอยู่พี่ะน,น,น <c oughs> ะาาเห็ดอ,อยู่บ้านบ้านพอบ้านพอสิบ้านพอบ้านพีกาอืม นคนบ้านเพียงกา,าก็สว่างแล้วลูกสาวก็บ้านเพกาใช่พ่อมาดู่วันเพียงกา,าอา๋าอมาจั๊กกี่น้องบ้านเพกาเคยไปอยู่ไลยบ้านอันนั้นมีขามหัวเซ่อันนั้นยังสั่งม่ได้เหรอพ่อคุณเองทันได้แล้วหรือเปล่า ยังเข่าองเฮี้ยนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ออกไหมอ๋อเาว่าอย่อเมือเี่คมือเข่างำเฮี้ยนมีข้าก็มาเห็นหน้านาะชืช่อของไงไนี่ม่าม่้เออไอเบื้งนหน้าน่กาไม่ข้ากันนะ <laughs> เอา้าเพื่อกลไปทงางไกลโอ้ไม่ขาขายบังคลามช่เออ เพนเห็นเพนจะได้คู่คนเห็นหลายคนเพนจะได้แวะมาซื้อว่ขายอยู่นี uh ่คู่มือจิเห็ดในได้เนี่บ่บโมเดิร์นไม่อันลิฟต์วะไอ้บเดิร์นเอาไม้แก่แล้วบ่เห็ดนี่นะโอ้ เอตัดแลโอ้เจี่ยนนี่อะไรมันมีเองมันบันนี่นะคือเราเห็นมีเจีย่ยนนี่เจี่ยนที่ม,มันติดอะนะ,ะคือว่างวางขลามนี่ขายตลอดอ่าแร่งตลอดผลบอขายได้ถุกย้ำ ชิ้นนี้เห็นแค่ไหนนิวอลเก็บออกไวมมันยากไว้อ๋อโอ้โหอย่ามีแนวอ่แบบว่าใส่มันใหม่มันห้อนไวัะนะ,ะมันยาวมันยักหมื่นมันเก็บออกเออคายเรื่อยกับกับเมื่อวานนี่นะ บ้านจงบางแบ,บงคบบนยบ้านจงบางโอ้บ่คือว่าเราเขาบุกไปจักกาน้มาขายบั้งขลามเนาะเป็นอ,อาซิบอาซิบลักเักเนี่ยเนาะคือเป็นอาชิพขายบ้างขลาม เอาไว้ให้พี่ซาวซื้อบังคลามนี่ไปใช่ไม่ค่ากันเนาะโอ้ไม่ค่ากันนะไม่เมื่อได้นี่น้อยใหญ่ก็งซ้ำกันด้วยวันราคาเนาอ๋อเขาเขาใส่กะทิวันอ๋อบบไม่เคยโบเคยกินแต่เฮงนะเาหลายปีแล้วไ่ได้กินบักคลามเจ็บจีบอ่ะ ยาตัวอย่าตัวเลยขายขายเบิร์ตนี่ว่าจังไรเมือนเบิร์ตยังมุ่งแต่ะเมื่อนคือขายขายจนเท่าเบิร์ตแต่ที่อันอันก็บ้างนะสิลาเมันไอเห็ดไหวได้จ้ะเอาเเอาข้าใช้เข่ามือได้จ้ะ คือมือมือมือไม้ก่อนจนังเลยเผาคือขายเบิร์ดนี่กะคือเข่าเพื่อนเข่าบ้านเนาะขายมือคือหน้าหน้าอยู่นี่มันปะขายมาขายมาขายอยู่แค่มะแคมหน้าตัวเองเนาะเลยเลย เอาสองสามสาบาทอ่ะสามาทอันนี้นี้อันนี้อันนี้เอนเป็นมัดบ่เ๋อมัดนี่เท่าไรนะสามาทสมัด30องสามจจาีสมบด3สาม0 3สบหมบาทหไม่ได้เกินเกินไม่ได้น้ะแต่เกินผมมีเงินซื้อ bằng nó em như thế nào bong không? bong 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 con bong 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 หาเงินเงินมีเงินใจไม่คม่าเพรบ้านเนี่ยสามมาฐานสิบหาว่าสองอันสามหะมันเดียวชาวพันโดยโดยโดยก็คือไทยเบิ่อนนี่กับชาวบ้านเนาะไม่ค่าก็นั่งไกลแต่กูมาทางใกล้ๆนี้เนาะ ข้ากังลเอื้อโอ้พอพจังอายไม่ค้าคนงามเดี๋ยวชิมาเดียนทำแล้อยู่บ้านพิการยัจ้างอยู่อ๋อเดือนอยู่เท่าไรน่ะฮะเอาคือชิบะปุ๊กจักเอาเยนอยู่พี่มาเฮียนอยู่พี่อ๋อเมื่อเรื่อยอยู่ป่ะอ่ะ

โอเคเนาะพี okay, no, ong, no. à, ่น้องเนาะอาบ้าบุญกะได้อาแวะซื้อบังข้าวลามเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือไม่ค่าเพิ่นกับพวกใครปากใครว้าเนาะเพิ่นอายเนาะพี่น้องโอ้รถกัน no, oh, ดดกเล่นไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไม á, ่ค่านี่ขายอยู่นี่อาข่างถนนเ no. uh, นาะอ่ะจังไหนกะอาบ้าบุญกะทีต้องการลาพ่อแม่พี่น้องเหมือนเพียนที่นี่เนาะเพราะว่านี่เป็นอาแวะซื้อวั้งขลาวทางขางเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังไหน ฝากคุณจะฝากพ่อมแม่พี่นออ้องติดตามครับสมชีพแบบคุณที่เก่าเนาะ